ถูกจับตานะครับเรื่องความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีกระแสข่าวลือออกมาหนาหูนะครับว่านักร้องสาวแต่งงานแล้วมีลูกด้วยนะครับเตรียมหย่าสามีปมอีกฝ่ายปันใจอื่นนะครับงานนี้หลายคนจึงพุ่งเป้าไปที่นักร้องสาวเสียงเพราะยุค 90 อย่างทาทา ยังนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะฮะล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้โพสต์ใน Instagram Story เป็นครั้งแรกนะครับ เกี่ยวกับ MV เพลง Dhoom Dhoom นะฮะกลับมาติดชาร์ตความนิยมอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้โดยมีข้อความว่าขอบคุณสำหรับพลังที่มอบให้ทานะคะแล้วก็มี #TTFC นะครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างทาเสมอ I love you guys so much thank you ถึงแม้ครั้งนี้ที่ออกมาเนี่ยในการเคลื่อนไหวของเธอนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงนะเกี่ยวกับเรื่องราวกระแสที่กำลังร้อนระอุอยู่นะครับแต่ว่าแฟนๆก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบหลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็ยังโพสต์คลิปพาน้องเรนะครับไปหาคุณหมอพร้อมกับแคปชั่นว่า Vaccine Day นะครับพาพี่เรไปฉีดวัคซีนกับป้าหมอวันก่อนต่อรองเก่งจริงๆลูกพี่
ป้าหมอ
ครับผม
ไม่ต้อง ตอนที่ปวดท้องไม่ต้องฉีดยา
ครับผม แต่ตอนนี้ปวดไหมครับ
ปวดนิดเดียว
นี่
ปวดตรงไหน
ปวดแบบ เหมือนแบบมันจะ
ปวดตรง